สวัสดีครับพบกับผมนะคะเอกเกษตรบ้านกูสวนพิชัยบ้านแพ้วนะครับกับเพจนะฮะสวนพิชัยบ้านแพ้ว วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังเจอนะตอนนี้นะครับก็ ตอนนี้ที่สวนเจอกับปัญหาเกี่ยวกับ ฤดูแล้งที่ผ่านมาในช่วงที่เป็นกุมภามีนาเมษาอะไรเงี้ย ทำให้ผลผลิตของที่สวนน้อยลงนะครับ น่าจะ สาเหตุหลักๆนะมันน่าจะเกิดจากสาเหตุที่ว่า อากาศมันร้อนทำให้เกสรเนี่ยหรือว่าการผสมเกสรเนี่ยมันติดไม่ดีนะครับ อันนี้เป็นในมะนาวอย่างในมะม่วงก็ติดไม่ดีเหมือนกันใช่ ก็ปกติทำนอกฤดูก็จะได้ผลผลิตระดับหนึ่งแต่ปีนี้ก็เวลาเราทำนอกฤดูมันเพี้ยนไป เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ต้องเป็นกำลังใจให้กับชาวสวนหลายๆคน ก็ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ยากหรือว่ามีความผันผวนทางสภาพอากาศเยอะนะต้นปีเป็นปีที่ร้อน ร้อนมากๆเลยอ่ะ แต่ปลายปี หรือกลางปีเป็นต้นไปเนี่ยฝนจะเยอะมากเลยปีนี้สังเกตดีๆนะฝนจะเยอะกว่าปกติเป็นพิเศษปกติเนี่ยจะมีช่วงทิ้งช่วงเนี่ยเป็นระยะระยะเลยนะครับ แต่ปีนี้คือฝนมัน เยอะมาก เยอะมากๆเลยดีกว่าเพราะว่า ด้วย climate change อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเรามาดูดีๆนะ เวลาฝนตกเยอะก็มีผลต่อ การ เจริญเติบโตของพืชเหมือนกันนะครับก็อย่าง มะนาวเนี่ยยกตัวอย่างมะนาวผมว่าในทฤษฎีผมนะก็ การที่อากาศปิดเนี่ย ทำให้พืชได้รับแสงน้อย พอพืชได้รับแสงน้อยเนี่ยการเจริญเติบโตหรือการสะสมอาหารของพืชเนี่ยมันทำให้ ชะลอตัวลงไปนะครับ แล้วก็ พอไม่มีการสร้างอาหารพืชเนี่ยพืชจะ ไปเลี้ยงใบมากกว่าแล้วก็ สลัดลูก สลัดลูกก็คือเพราะว่ามันต้องการทำให้ตัวมันเองอะ อยู่ต่อไปได้นะครับก็เลยเป็นการสลัดลูกแล้ว อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ เราได้ผลผลิตน้อยก็คือเวลาฝนตกเยอะๆเนี่ยแล้วอากาศมันปิดเนี่ยความชื้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เชื้อราในดินแล้วก็เชื้อราที่ เกิดในสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเติบโตได้ดี ทั้งเป็นเชื้อราร้ายเชื้อราดีเนี่ยส่วนใหญ่ไอ้เชื้อราดีเราก็ไม่ได้กลัวหรอกใช่ไหมแต่เราไปกลัวไอ้พวกเชื้อราที่มันไม่ดีอ่ะ พอเชื้อราที่มันไม่ดี มันเกิดเยอะๆแล้วมันทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมันเกิดความเสียหาย มันเกิดความเสียหายยังไงอะสมมติว่าเรา มีต้นไม้อย่างต้นมะนาวมีบาดแผลที่โคนใช่ไหม มันก็จะทำให้โคนเป็นเชื้อรา รากมันก็จะ มีผลนะครับราก เชื้อราพิเทียมไฟทอปธอร่าอะไรเงี้ยมันก็จะเข้าทำให้ต้นมะนาวเนี่ยเหลืองเป็นการรากเน่าโคนเน่านะครับเขาเรียกอาการนี้ว่ารากเน่าโคนเน่า แต่ถ้าจะ หาวิธีการแก้ก็คือการ เร็วๆก็คือการลดยา ฆ่าเชื้อราแล้วก็ ถ้าจะผสมผสานกับ พวก ชีวภาพนะครับ ก็จะเป็น ไม่ใช่ครับละอิน ก็ชีวภาพแล้วกัน ก็จะเป็นพวกไตโคเดอร์มามีบาซิลัสซับติลิสนะฮะ มีบาซิลัสซับติลิสของมอเกษตรเนี่ยมันจะมีอยู่หลายตัว 1 2 3 นะครับก็เป็นตัวที่ถุงสีเขียวๆเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ โรคแคนเกอร์แล้วก็ รากเน่าโคนเน่าได้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะแต่ถ้าเป็น สารเคมีเลยเนี่ยอย่างผมเนี่ยมี เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆเนี่ยที่ใช้กันนะครับก็จะเป็นตัวเทอราคอร์นะครับ แล้วก็เป็นตัวเมทาเล็กซิล แล้วก็ฟอสทิลอลูมิเนียมนะครับ ตัวที่เก่งๆเนี่ยถ้าฉีดเรื่อยๆก็ฟอสทิลอลูมิเนียมก็ช่วยได้เยอะนะครับ อีกอย่างก็มี เชื้อราที่มัน เป็นรากเน่าโคนเน่าเนี่ยผมว่ามันรักษาค่อนข้างยากถ้าเป็นแล้วนะครับ ถ้าเราป้องกันเรื่อยๆมันก็จะ ไม่ส่งผลกระทบอะไรมากมายอ่ะ เอาจริงๆ ทุกวันนี้มันมีโรคมากมายหลากหลายเลยจริงๆอ่ะก็คือ เมื่อก่อนน่ะเราทำเกษตรใช่ไหมไม่มีโรคอะไรเยอะขนาดนี้ ไม่ต้องบำรุงอะไรเยอะต้นไม้ก็ออกผลผลิตได้เยอะละ แต่ปัจจุบันเนี่ยพอเราทำการเกษตรที่มันหนักหนักหนักขึ้นแล้วก็มีการ ใช้ สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีอะไรเงี้ย มันก็ต้องเยอะขึ้นเพราะว่า ในดินเราเนี่ยเราเก็บผลผลิตไปเนี่ยมันสูญเสียธาตุอาหารไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ได้ใส่เข้าไปเพิ่มเลยอ่ะมันก็เหมือน กับว่าเรา เขาเรียกอะไรเปรียบเทียบยังไงดีเปรียบเทียบว่า เราไม่ได้กินข้าวอ่ะ ฉะนั้นตัวเราก็จะผอม ผลผลิตก็เหมือนกันนะครับพอมันไม่ได้รับสารอาหารเนี่ยตัวมันก็จะ ให้ผลผลิตน้อยหรือให้ผลผลิตที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องให้ในปริมาณที่เพียงพอต่อมัน กินนะครับ ถ้าให้เยอะไป ถามว่า เป็นไรไหม เปลือง แล้วก็บางทีก็เกิดการสูญเสียได้นะครับ ถ้าเป็นในกรณีที่ ปุ๋ยนะฮะที่ว่ามัน สูญเสียเร็วๆก็จะเป็นไนโตรเจน ถ้าเราทำพวก ไม้ผลเนี่ยก็ไนโตรเจนมันก็ใช้ระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ ก็ตัวกลางก็ใช้น้อยนะครับ แต่ถ้าแบบบางที่เลยเนี่ยมัน เกิดการชะลาง่ายๆ เราก็ต้องจำเป็นนะฮะจำเป็นต้องใส่ตัวกลางเข้าไปนะครับ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย ส่วนผมไม่ค่อยได้ใส่ตัวกลางทำให้ ผลผลิตเนี่ยอย่างพวก อะไรอะ ดอกเนี่ยมันติดไม่ดี แต่ช่วงนี้ก็คือ ติดดีนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือ ความเหมาะสมของสภาพอากาศต่อการติดดอกนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คือ ในการสังเกตนะครับ ผมสังเกตได้ว่า เวลาเราอากาศที่มันความชื้นเหมาะสมแดดเหมาะสมเนี่ย ผลไม้หรือว่า ตัวมะนาวของผมเนี่ยมันจะติดดีมากขึ้นนะครับ ติดดีโดยแทบจะไม่ต้องฉีดปุ๋ยฉีดยาอะไรเพิ่มเลยอ่ะก็คือฉีดยาไม่ให้แมลงมันเข้าอ่ะแต่คือ ปุ๋ยอ่ะเราก็ใส่แค่ทางดินเท่านั้นแหละแต่ไม่ได้ใส่ทางใบเลยอ่ะ ไม่ได้ฉีดทางใบเลยอ่ะ มันก็ติดดีเฉยเลยไม่ต้องใส่แคลเซียมไม่ต้องใส่ปุ๋ยตัวอื่นเลยที่มันช่วยให้ ที่บริษัทว่าให้มันติดดีแต่ก็คือมันติดดีเพราะว่าสภาพอากาศมันเหมาะสมต่อการติด ของ ดอกติดดอกของพืชนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะพูดอย่างหนึ่งนะครับก็ปีนี้เป็นกำลังใจให้ครับ สวนก็ สู้ๆครับ ผมก็ต้องสู้เหมือนกัน ครับก็ไว้ถ้ามีสินค้าอะไรก็จะมาโปรโมทในช่องทางพอดแคสต์แล้วก็ช่องทางอื่นๆด้วยนะครับก็วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ